มาตกกบกันครับกับกบยางแดกดากนะครับผมกบจะกินกบหรือเปล่านะครับผม ไปไม้ที่หนึ่งส่งไป นี่ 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 มาตกกบกันครับกับกบยางแดกดากนะครับผมกบจะกินกบหรือเปล่านะครับผม ไปไม้ที่หนึ่งส่งไป ไม้หนึ่ง กระโจนใส่นะครับไม้ที่สอง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม โอ้โห วางก่อนนะครับผม ไม้ที่สี่ นี่ ไม้ที่สี่ นี่ เรียบร้อยครับผม นี่ไม้ที่สี่นะครับผม มานั่นไล่กับปลดล็อกกันได้นะครับ โอ้โหตัวบักเอฟนะครับผมไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับผม นี่ กบกินกบนะครับผมกบย่างแดกดักนะครับผม วิชาเพชฌฆาตนะครับผม วิชาเพชฌฆาตนะครับผม กบนะครับผม นี่ นี่ วิชาเพชฌฆาตนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับผม นี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันครับ <laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะครับผม นี่ตัวบักใหญ่เลยนะครับผมกบ มา ตกกบนะครับผมหลุดไปเทื่อนึงแล้วนะครับ นี่ครับ กบยางอยู่ในคอเลยแต่ข้างนะครับเอาข้างกินนะครับตัวนี้เกี้ยวนะครับ <laughs> วิชามาร อุ้ยนั่นดิ ตีแล้วมันบ่กินนะครับ ใช้วิชามาร นี่ นี่ อุ้ย วิชามารก็หลุดซ้ำ นี่ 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 วิชามารนะครับผม มาอีกตัวที่สองนะครับผม <laughs> ตัวบักเอฟนะครับผม ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต้มที่สองนะครับ ตัวนี้เกี่ยวคางไปเลยนะครับผม <laughs> เกี่ยวคางไปเลย ตัวบักเอฟนะครับ วิชามารนะครับผม แต้มที่สองนะครับ โอเคครับผม ได้ป่นแล้วครับ มื้อแลง